สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุดินค่ะประจำเดือนมิถุนายนนะคะชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะราศีมังกรค่ะพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะชาวธาตุดินซึ่งสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนคลิปนะคะสามารถเชื่อมโยงต่อจาก EP ที่แล้วได้นะคะหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆจากคนที่พลังงานของผู้คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะโอเคไปดูกันค่ะชาวธาตุดินขอไพ่หน่อยนะคะ รูปแบบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเป็นอย่างไรนะ Temperance นะคะราศีธนูค่ะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant นะคะราศีพฤษภค่ะ Knight ถ้วยนะคะแล้วก็7ถ้วยนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ มีความรู้สึกว่า อยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่า safe zone safe zone ในที่นี้คือ safe zone ของตัวเองนะคะ safe zone ของตัวเองทั้งคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่ไม่นอนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่นิ่งไม่คงที่นะคะมีคนใดคนหนึ่งค่อนข้าง ชัดเจนกับการที่อยากจะหยิบยื่นมิตรภาพดีๆไปให้หรือจริงๆอยู่ในใจทั้งคู่แหละแต่เรียกว่าไม่รู้จะเรียก item ไหนออกมาแสดงออก กับในความสัมพันธ์นี้ดีเลือกไม่ถูกได้แต่จินตนาการแต่อยากจะเจอสิ่งที่ดีๆในชีวิตอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันแต่ว่า เขาเรียกว่ายังคงอยู่ในโหมดของการสงวนท่าทีกันทั้งคู่ ชาวธาตุดินคุณและเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความเชื่อแบบเชิงวัฒนธรรมและค่อนข้างหัวโบราณเบาๆ มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันต้องช้าๆดิเราไม่ต้องรีบก็ได้หรือเป็นลักษณะที่เหมือนประมาณว่าเรายังไม่ต้องแสดงออกถึงความต้องการในความสัมพันธ์นี้มากก็ได้ทั้งๆที่จริงๆในใจ คือรู้สึกดีต่อกันแน่นอนนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความปรารถนาดีให้กันและกันด้วยแต่ในบางเคสอะมันจะเป็นในลักษณะเหมือนประมาณว่า เป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าที่ยังไม่ได้ลงเอยกับใครตอนนี้พอรู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองไปก่อนแล้วก็คิดว่าทั้งคู่ ก็น่าจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันคือเปิดโอกาสให้กันไปก่อนไว้ final ได้เจอคนที่ใช่เมื่อไหร่แล้วก็ค่อยแสดงออกถึงท่าทีในความต้องการพัฒนาความสัมพันธ์อีกทีนึงก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ง่ายๆเปิดโอกาสไปก่อนนั่นแหละนะ ไปดู ความรู้สึกคุณค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุดินดูกัน คุณรู้สึกไงกับเขาชาวธาตุดิน หนึ่งดาบ Temperance นะคะ สามถ้วยค่ะ Judgment ค่ะ แล้วก็ไพ่ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้าค่ะ เดี๋ยวขอจัดเรียงสักครู่ เงียบ <laughs> เห็นอยู่เนาะ อัตโนมือปรับกล้องเอา อ่ะ ไปต่อค่ะ ไหนดูซิ ขอไพ่ให้เขาค่ะ แล้วเขาเรารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุดิน มี สี่ไม้เท้ากับมีห้าถ้วยช็อตออกมาเลย โอ้ นะ แล้วไงอีก ห้า ไม้นะคะ หกเหรียญนะคะ มีไพ่ The Star แล้วก็มีไพ่ Devil ค่ะ มีราศี ธนูใช่ไหม แล้วก็มีราศีกุมราศีมังกรนะคะ ขึ้นมาตรงนี้แต่สามารถเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะสถานการณ์ที่ขึ้นมาบนหน้าไพ่มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ย จริงๆคุณมีใจให้คนคนนี้อยู่แล้วแหละในระดับหนึ่ง แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นลักษณะของการเล่นเกมให้เป็น คุณค่อนข้างปิดกั้นโอกาสในความสัมพันธ์นี้พอสมควร ในบางเคสเป็นคนเก่าๆของคุณที่คุณมีความรู้สึกว่า เอาประมาณว่าฉันจะ move on ไปก่อน แล้วถึงเวลาฉันจะกลับมาอย่างมีชัย ฉันก็กลับมาอย่างสวยหล่อ บางเคสเป็นอย่างนั้น แต่ในเคสเนี่ยมันสามารถเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะ สามารถเรียกว่าเรา enjoy กันได้ เราพูดคุย เราสื่อสารกันได้ แต่เราจะค่อนข้างที่เรียกว่าไม่ใช่ไม่กึ่งให้ใจนะ แต่เราจะให้ใจไปประมาณ 1/3 ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะค่อนข้างที่เรียกว่าปิดกั้นตัวเอง จากความสัมพันธ์นี้พอสมควรในบางเคสมีการ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่เชิงเป็นการบล็อกอ่ะแต่มันเป็นการที่ไม่ได้ให้เขาเห็นทุกอย่างในชีวิตคุณอ่ะ มันจะเป็น feel ประมาณนั้นนะคะเพื่อที่คุณบอกตัวเองว่ากับความสัมพันธ์นี้ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น ถ้าคุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณไม่ใช่ผู้นำแล้วคุณไม่ใช่ผู้ชนะคุณไม่ต้องการไม่รู้เพราะอะไรนะแต่พี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการคือชัยชนะคุณต้อง win เท่านั้น แล้วคนที่จะต้องยอมคุณก็คือเขาเท่านั้นมาดูข้างล่างที่พี่เมย์เชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะเจอกันครั้งใหม่แล้วเสียใจเลยเป็น5ถ้วย และมี Devil และมี5ไม้เท้าขึ้นมาพลังงานมันดู negative เกินไปนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถหมายถึงคนที่ผ่านสถานการณ์เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันมาแล้วได้นะคะจึงทำให้ จากที่เห็นเนี่ยเขาเสียใจกับสถานการณ์หรือเรื่องราวบางอย่างที่เคยทำไว้กับคุณแน่ๆทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี4ไม้มันมี6เหรียญแล้วมันก็มีเดอะสตาร์มันมีความดีอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันมีความเอาใจใส่มันมีความจริงใจมันมีการให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ รูปแบบความสัมพันธ์ที่ออกมาหน้าตานี้มันจะเสียได้ยังไงถูกปะแต่มันน่าจะเป็นการที่เรียกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้จังหวะที่ควรปกป้องไม่ปกป้องจังหวะที่ควรจะเข้าใจเลือกที่จะไม่เข้าใจจนสุดท้ายค่ะมันกลายเป็นทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน toxic ไปซะงั้น นั่นแหละและสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเขามาโดยตลอดก็ได้นะ พอเขาคิดถึงคุณทีไรเสียใจทุกทีคิดถึงคุณทีไรก็ย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เคยมีประเด็นกันคิดถึงคุณทีไร ก็หงุดหงิดอ่ะเพราะมันแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะอันนี้ในเคสของคนเก่านะฮะส่วนในเคสของคนใหม่ๆที่ยังเจอกันอยู่ในความสัมพันธ์พี่เมย์มองว่ามันก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณทำให้เขาเสียใจโดยการที่เขาอาจจะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์เพื่อการสร้างครอบครัวแต่คุณออกตัวแรงชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องการคบเขาแบบ friend with benefit หรือคุณอาจจะต้องการคบเขา คบเพื่อ มีโอกาสอย่างที่พี่บอกอะคบเพื่อเป็นโอกาสไปก่อนคบเพื่อยังไม่ได้คอมเมนต์แต่คนคนนี้แต่อาจจะเสียความรู้สึกตรงที่เฮ้ยเขาจริงใจนะ เขาจริงใจเขาตั้งใจนะเขาพร้อมนะแต่คุณไม่พร้อมเท่าเขาเหรอเขาตั้งใจจะไปเชียงใหม่นะแต่คุณอยากไปแค่ลำปางเหรออารมณ์ประมาณนั้นนะคะอ่ะไปดูกัน ดูซิว่า คนคนนี้นะคะเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนนะคะขอไพ่หน่อย2ดาบ7เหรียญนะคะ The Fool นะคะ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญนะคะเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เขาชอบคิดถึงคุณตอน จะเรียกว่าว่าง มันก็ไม่เชิงว่างอะแต่มันอยู่ในช่วงจังหวะที่พักจากความเหนื่อยล้าในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน คนคนนี้งานยุ่งมากนะคะ ทำงานทุกวัน มีเรื่องให้โฟกัสทุกวี่ทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่สามารถหยุดได้ จังหวะที่เขาพัก จังหวะที่เขาปล่อยสมองว่างๆ มันเป็นช่วง relax ของคุณอะ relaxing เลยนะ ซึ่งคุณอยู่ในโหมดนั้นนะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกพอคิดถึงแล้วเขา relax ได้อะ มันเป็นอะไรที่เรียกว่าจริงๆมันคิดแล้วมันไม่ใช่ไม่เครียดนะ มันเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังคว้ามาไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหา แต่มันเป็นเรื่องติดใจที่บอกแล้วว่า ก็ไม่รู้จะคิดถึงอะไร ก็มันคิดถึงอะ คิดแล้วมันเครียด คิดแล้วมันสับสน คิดแล้วมันไม่โอเค แต่แบบ ก็ดีกว่าไม่คิดถึง หรือก็ไม่รู้จะสลัดคุณออกไปยังไง อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ รู้ว่าคิดแล้วเครียด แต่ก็แบบ ก็มันเป็นการรีแลกซ์ของเขาอะ เหมือนหลายๆคนบางคนใช้วิธีการ เรียกว่าไง บางคนเครียดกับเรื่องงาน บางคนเครียดกับเรื่องชีวิต ก็เลยไปผ่อนคลายด้วยการไปดูซีรีส์ ไปดูนู่นนี่นั่น แต่มันจะเป็นซีรีส์แนวทำให้มันร้องไห้ออกมาได้อะ มันเป็นการระบาย อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำแล้วให้ได้ระบายความอึดอัดออกมา นั่นน่ะคือเป็นโหมดหนึ่งของการรีแลกซ์แล้ว นึกออกไหมคะ อ่ะ ไปต่อสิ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบชอบเงียบหายเนาะ ทำไมเขาชอบเงียบหายนะคะ ขอไพ่ชาวธาตุดินหน่อย Temperance นะคะ Knight ถือไม้นะคะ 6ไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยนะคะ ก็ในโหมดของความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าไม่ใช่เรื่อง third party อ่ะ ถ้า third party มันคือ third party อยู่ละ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขาไป แต่ถ้าไม่ใช่คนที่เป็น third party อ่ะ มันคือสถานการณ์ในความสัมพันธ์ที่เหมือนประมาณว่า บางครั้งคนคนนี้เขาอยู่คนละที่กับบ้านเขาหรือเปล่า อยู่คนละที่กับครอบครัวเขาไหมคะ จังหวะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะ เขาก็จะ ไปดำเนินการไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขาแหละ ไปเดิมเขาเรียกไง เหมือนคนที่ช่วงนี้ครอบครัวเขาน่าจะมีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เขา เรียกว่าจะต้องเป็นคนไปช่วยบริหาร ไปช่วยเป็นธุระ ไปช่วยจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นจังหวะที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาโฟกัสกับคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนเป็นคนที่เหมือนแบบ อินไปด้วย enjoy ไปด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ได้บางเคสอะมันคือช่วงของจังหวะการย้ายไงย้ายไปอยู่กับครอบครัวหรือกำลังอยู่ในช่วงการย้ายงานย้ายที่พักเพื่อที่จะแบบเนี่ยแหละถ้าฉันจะสร้างครอบครัวฉันจะสร้างตรงเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยฉันซื้อบ้านหลังนี้เพื่อถ้าฉันจะมีครอบครัว ก็จะให้เขามาอยู่ด้วยกันมาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ก็ได้นะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง คิงถ้วย มีคิงถ้วยมี justice นะคะ แล้วก็มีไพ่6ถ้วยนะคะแล้วก็2ไม้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าพูดว่าไงนะถ้าเป็นคนเก่าอะตั้งใจกลับมาง้อให้สำเร็จพูดเลย ตั้งใจเลย ต้องกลับมาให้ได้ต้องง้อให้ได้รอเวลาในการกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี ตั้งใจเลยว่าแบบ ต้องเอากลับมาให้ได้ต้องกลับมาอยู่จุดนี้ได้รักอยากได้กลับมาแต่ถ้าเป็นคนใหม่ในความสัมพันธ์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ รอคอยจังหวะที่คุณและเขาอ่ะจะพอเหมาะพอดีซึ่งกันและกัน เป้าหมายมองไปในทิศทางเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกัน มีปลายทางเดียวกัน นะคะทั้งที่คือตอนนี้เขาค่อนข้างอินกับความสัมพันธ์นี้แล้วจริงๆเขาค่อนข้างรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้แล้วจริงๆเขามีความรักให้คุณแล้วจริงๆ นะคะอ่ะไปดูซิมีราศีตุลขึ้นมาด้วย แล้วไงต่อ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะชาว ธาตุดิน แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะชาวธาตุดิน The Fool นะ มีไพ่3ถ้วย The Fool 3ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Chariot นะคะแล้วก็มีไพ่8ดาบนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ อย่างแรกที่พี่คิดว่าจะทำเขาคงหาวิธีในการปลดล็อกปลดบล็อก เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะเรื่องราวที่มันเป็นตัวกั้นสถานการณ์ให้มันไม่เป็นไปอย่างเช่นถ้าเขาเคยทำผิดพลาดล่วงเกินอะไรกับคุณไว้ก็อยากที่จะขอโทษนะคะก็อยากจะขอโทษเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเห็นอนาคตอะนะคะเพราะไม่อย่างนั้นมันก็ ไม่ไหวนะคะเขาอยากไปต่อกับคุณจริงๆอยากจะขอโทษอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วคงเป็นความสัมพันธ์ที่เจอตัวเป็นๆด้วยนะไม่ใช่ลักษณะการวิดีโอคอลอะไรแบบนี้นะคะอ่ะและในส่วนของคนที่เป็นคน ใหม่ๆในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็คงจะหาวิธีละลายพฤติกรรมนะคะเพราะว่า เหมือนจะได้เป็นโอกาส อยากให้คุณลองเสี่ยง อยากให้คุณลองเปิดใจนะคะ ก็มาเจอตัวกันเนี่ยแหละนะคะ ให้คุณลองออกมาจาก safe zone ของคุณซิ มันโอเคไหม ออกมาคุยกันซิว่ามันพอที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ข้าม step จากคนคุย ข้าม step จากเพื่อน ไปอยู่ในเขตแดนของกันและกันได้หรือเปล่า คุณเป็นบ้านของเขาได้ไหม เขาเป็นบ้านของคุณได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ไปต่อ แล้ว คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ เป็นไพ่เดวิลนะคะ ราศีมังกร เป็น The Lovers ค่ะ เป็นทั้ง Devil ทั้ง The Lovers เลยนะคะ เป็น Wheel of Fortune ค่ะ เป็น The Moon เมื่อ Major Arcana นะ ขึ้นมาทั้งหมดขนาดนี้ นั่นแปลว่าคุณเป็นสิ่งที่เขากำหนดไม่ได้ คุณเป็นสิ่งที่ พรหมลิขิตมั้ง ใช้คำนี้ก็ได้ Destiny ก็ได้ เป็นสิ่งที่อะไรเข้ามาในชีวิตเขาก็ไม่รู้ แล้วเขามีความรู้สึกเขาอินกับคุณมากๆ รักด้วย ในบางเคสเคืองด้วย ชังด้วย แต่มันก็รักอะ ให้ทำไงอะ แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นอะไร เหมือนเป็นสถานการณ์บางอย่าง เหมือนเป็นใครบางคนที่สามารถสร้างความหนักอกหนักใจให้เขาได้เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆน่ะ ไม่แคร์ก็ไม่ได้ รู้นะว่าถือไว้กำไว้โฮไว้ในมือมันทุกข์ รู้นะไอ้แบบนี้มัน การมีสถานการณ์แล้วอินขนาดนี้อยู่กับความรักแล้วอินขนาดนี้มันไม่ work กับตัวเอง มันไม่ใช่ผลดี แต่ทำไม่ได้ ห้ามใจตัวเองไม่ได้ เป็น feel นั้น คุณคือคนที่เขาห้ามใจตัวเองไม่ได้ คุณคือคนที่ เรียกว่า เหมือนพรหมลิขิตส่งมานั่นแหละ ไม่รู้ว่าอะไรดึงดูดให้มาเจอกันและกัน แต่ว่าเขาเป็นคนที่ สลัดคุณไม่ได้อะจากหัวคิดถึงตลอด จากไพ่ที่ขึ้น มันไม่ได้อยู่ในพฤติกรรมการกระทำ แต่ว่ามันอยู่ในความคิดของเขา นะคะ ไปดูกัน แล้วเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในรูปแบบไหนคะ มีไพ่เดท พี่เมย์คะ เขาอยากไปต่อกับหนูทำไมมันขึ้นไพ่เดทล่ะคะ มีเดท มี7เหรียญ 2ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่2ไม้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ เขาไม่ชอบสถานการณ์อะไรที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไม่ดีก็กลับมาคืนดีกันสักทีเถอะ นะคะ กลับมาคืนดีกลับมาญาติดีกันสักทีเถอะ เขารอคอยสถานการณ์แบบนี้ รอคอยเหตุการณ์แบบนี้ รอคอยการได้เจอหน้ากัน อยากให้การรอคอยมันสิ้นสุดลง นั่นแหละ คือสิ่งที่เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็น แล้วก็อยากมีภาพนี้กับคุณด้วยนะ เพราะว่าในเวลานี้คุณและเขามันเป็นอะไรที่ห่างกันอยู่ อยากเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ ขอไพ่ให้กับ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้หน่อยนะฮะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ 3เหรียญค่ะ Justice นะคะ แล้วก็ดาบนะ พี่มองว่าโอกาสที่จะได้คุยกันนะมันมีนะ มันกล้ากันหรือเปล่า กล้าที่จะบอกความในใจ กล้าที่จะข้ามเส้นคำว่าเพื่อน คำว่าคนคุย มาพูดจามาสื่อสารกันไหม หรือว่ายังคงอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าไง ในแพทเทิร์นที่ตกลงกันไว้แต่เดิมว่า ฉันจะคุยกับเธอเป็น feel นี้ไปก่อน เราเป็นเพื่อนกันไปก่อน เราเป็นคนคุยกันไปก่อน หรืออะไรแบบเนี้ย ไม่รู้กล้าไหมนะคะ เพราะจากหน้าไพ่ก็ดูเครียดนะคะ แต่ว่าโหมดการได้พูดคุยสื่อสารกันมันมี มันไม่ได้แย่หรอก อย่าเครียด อย่าวิตกกังวลไปเอง ถ้าใจตรงกันสถานการณ์นี้ไม่ใช่ third party คุณลุยเลยนะ คุยกันได้ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณน่ะ ขอไพ่หน่อย ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ 7ไม้ 4เหรียญ 3ไม้ 1ถ้วยนะคะ อยากง้อยังไงไม่รู้อะ เหมือนสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันมีเรื่องของการปิดใจ ปิดกั้น บล็อก อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าไม่ถึงอะ หันหลังให้หรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เครียดเสียใจอยากขอโทษ ณ ปัจจุบันนี้มันมีความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นมาแล้วในเคสของคนเก่าและในเคสของคนปัจจุบัน คนคนนี้มีความจริงใจให้คุณค่ะ เขาเรียกว่าอย่าถึงขั้นเพิกเฉย อย่าถึงขั้นมีกำแพงกับเขา อย่าถึงขั้นไม่ให้โอกาสเขาจนกระทั่งคุณ ลืมมองความจริงใจ และการเริ่มต้นใหม่ดีๆที่เขามีให้เลยเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ Wife Reverse นะคะ Misfortune ค่ะ Futility แล้วก็ไพ่ Doctor Reverse สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ เรียกว่ามีคนคนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องการ commitment มีคนคนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลง มีคนคนหนึ่งไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะดีได้ด้วยการรักษา ไม่ยอมรับการรักษา ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น มันเป็นความโชคร้ายค่ะ เรียกว่าจริงๆเหมือนมีโอกาสดีๆ เหมือนมีสถานการณ์ดีๆ เหมือนมีคู่รักดีๆอยู่ตรงหน้าแล้วอะไรเงี้ย แต่เราเลือกที่จะปิดกั้นโอกาสที่จะรับสิ่งนั้นทั้งๆที่เราเป็นคนร้องขอ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างแรกคุณต้องชัดเจนกับตัวเองได้ว่าคุณกำลัง request อะไร คุณกำลังต้องการอะไร เราไม่รู้รูปแบบความช่วยเหลือว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมาในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือการเปิดโอกาส อย่าไม่เปิดโอกาส เหมือนอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากแก่ไปคนเดียว เราอยากมีใครสักคนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา เปิดโอกาสนะคะ แล้วอะไรหลายๆอย่าง มันก็จะพุ่งเข้ามาหาคุณเองนะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ